ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับผม
Chiaolan ค่ะ Chiaolan
โอ้บีบนมจนไม่เห็นนมเสียใจมาก
กุหลินเมืองไทยค่ะ
อยู่กับกุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
แล้วอันนี้ก็ต้องบอกว่าราชประภานะคะ
ตอนนี้นะครับเราก็จะออกเรือกันแล้ว นี่ ดูวิวข้างหน้า
กดอ่านแล้วใช่ไหม
ก็นานแล้ว ตอนนี้นะครับเราจะไปเข้าถ้ำประกายเพชรไม่ใช่ถ้ำขนเพชรไม่ใช่ถ้ำขน ตอนนี้เรากำลังผูกเรือนะครับ ทัวร์จีนมาก ทัวร์จีนกำลังจะเข้าถ้ำ
บอกว่าอยู่นะ
มึงเอ็นดูนางนะ
สั่งเรือด้วย
คุณผู้ชมว่าอยู่ไหมครับ อยู่
อยู่ไหนไม่รู้กลับมาก็คืออยู่ไหนไม่รู้
อยู่กลางน้ำ
เยอะ
มันนั่งคุย
ก็คือไม่ความจริงก็คือใจหนึ่งเตรียมใจมาแล้วว่าต้องว่ายน้ำ ผูกใส่อันไม้ที่มันอยู่ตรงพื้นนี่ไหมเหรอครับ ไม่น่าจะอยู่นะจริงๆ
เชือกพี่ไม่ยาวถึงตอน
เอา
Oh my gosh น่าจะ Oh my god ฟังไม่ไหวไม่รู้จะฟังอะไรก่อนดี
ก็จริงนะพูดอีกก็ถูกอีก
ไม่หมายถึงใจเพื่อน
อ่ะ อ๋อ
ช่วงในที่น้ำมันเต็มอ่ะ
อ๋อก็คือนานมากไม่ใช่ช่วงเดือนด้วยนะ ช่วง2-3 ปี โอ้ยนี่ไงมีทางเดินอยู่ว่าไป ถ้ำแสงเพชรประกายเพชรขนเพชร
ประกายเพชร
มึงตื่นเต้นจังเลยมาครั้งแรกพวกเราเหรอเปล่าไกด์
มาก็คือครั้งแรก
กำลังจะไปเข้าถ้ำกัน ดูชุดงูเหลือม
สัตว์
ชุดเข้าถ้ำ
นั่นเอง
ดูชุดเข้าถ้ำ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปถ้ำอะไรนะเพื่อน
ขนเพชรแท้
จะเป็น13หมูป่า
แน่นอนเรามี3หมูแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกของ พวกเรานะคะ
ของเรา
ของเรานี่รวมถึงไกด์นะครับ
ไกลด้วย เอา มึงสาบานว่า750
ไม่เดี๋ยวถ้าจ่ายอีก20 บาทก็คือไม่ได้เดินขนาดนี้
A few moments later.
กูขอภาพกันหน่อย
ยังโอมสอง
ยังไม่เนี่ย
ยัง
แว่นไป
แทม
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร
A few, a few, a few,
โอ้
A few moments later.
ยางโอมและถ้ำ
อย่า
ขำสภาพ
ไม่มีใครเตือนกูเลย
พระค่ายเพชร
สปีดอย่าเล่นมุกนะ จะได้ไม่หัว
ระวังหัว
บอกว่าระวังหัว
กูขอทำหน้า
วิบวับวิบวับนี่มันวิบวับอยู่นะดูดิ
โอ้เอาอุ้ย อุ้ยตาย
หินยอกหินง้อย
ง่อยย้อย ย้อย
หินยอกงอกง้อย
ประกายเพชรด้วยนะ
จองยองยอย
ก็เข้ามา เฮ้ยไงหินตาหินยายมึงเราไม่ต้องไปแล้ว เอาตัว
หินหน้าตาหินหน้ายาย
เฮ้ยหินตาหินยายฝั่งมุกด้วย
แล้วเนี่ยผมมา
เออนี่ไง
ตั้งแต่5 ปีที่แล้วมันก็ปิด
ตัวอะไร
เออนี่ไงกำลังหยดอยู่ น่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงหินงอกหินย้อย
น้ำหยดน้ำ
ลองชิมดูอ่ะ
น้ำหยดใส่หินทุกวันหินมันยังกร่อน
หินมันยังงอก
แล้วทำไมอิวไม่มีผัว เอา เกี่ยวอะไรกัน
แต่ถ้าจับปุ๊บมันจะตายทันที
เอ้า
ลองจับไหม
ห้ามจับตะกี้
ใช่ นี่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 
ไม่ตรงไหนที่มันไปมีน้ำอะอยากไปจับ
นี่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 
เออมันจะ
ทำไมมันถึงตาย
มันหายใจไม่ออก
ไม่รู้เขาบอกมันเหมือน เนี่ย
หินง่อยหินย้อย
หินยอกหินงอกหินงอกหินงอก ขาดทุย
ระวังหัว
หัวกุบ
ปิดเลยปิดเลย
ติดไฟ
ปิดไม่ปิด
ไม่เห็น
เนี่ยความมืดแท้จริง
มืดแบบมืด
เปิดได้ยัง
ได้
โอเค
เห็นอะไร
มืดแบบมืดไม่ว่าความมืดที่แท้จริง
กลัวข้างคาวบินมาตา
ฉัน
มาทำอะไรที่นี่
อันนี้คือห้าหมูป่า ห้าหมู่บ้าน
แล้วเราก็กลับออกมานะครับ แล้วเราก็กลับออกมา
ตีมือ
ตอนนี้น้ำนี่มาถึงตีนถ้ำ มาถึงบันไดเนี้ย
ถ้าขับไปอีกนิดนึงก็คือขับเรือไปในถ้ำเลย
เนี่ยบันไดที่สองเนี่ยผมจำได้ตอนนั้นที่ผมขับมาใหม่กลับมาใหม่ตอนนั้นเต็มเลย
โอ้โห
ขับมาเรื่อยๆเริ่มแห้งเรื่อยๆเรื่อยๆ
What we do here is go back, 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 back.
Big Dog.